ครับจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือวิธีการคำนวณค่าตอบแทน ในการทำงานตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับอ่ะหัวหน้าห้องเชิญบอกสวัสดีก่อน
ไม่ได้พูดทำความเคารพ สวัสดีครับ
ครับ ก็ ครูตรงต่อเวลาเนาะ ตามตามกติกาของการจัดการเรียนการสอน นะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนก็ต้องรู้วินัยของตัวเองกันอยู่แล้ว นะครับ เปิดที่หน้า หกสิบเอ็ด นะครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่สามก็คือลูกจ้างที่ ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลา และค่าทำงานในวันหยุดอ่ามันก็จะมีในส่วนนี้ด้วยนะครับ แม้ว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยจะกำหนดให้ลูกจ้างเมื่อทำงานกับนายจ้างจะต้องได้รับค่าตอบแทนต่างๆก็ตามแต่ทว่ายังมี บางทีที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาและค่าทำงานในวันหยุดโดยมาตรา หกสิบห้า เนี่ย ได้กำหนดไว้ว่าลูกจ้าง ซึ่งมีอำนาจหรือ ซึ่งนายจ้างให้ทำงานอย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์ตามเวลาค่าล่วงเวลาตามมาตรา หกสิบเอ็ด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดตามมาตรา หกสิบสาม มันก็จะมีกฎหมายมาตรา หกสิบเอ็ด และ หกสิบสาม นะครับ แต่ลูกจ้างซึ่งนายจ้างได้ทำให้ทำงานตาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงิน เท่ากับอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามชั่วโมง ที่ทำโดยกำหนดไว้ ว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาดังต่อไปนี้มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือลูกจ้างซึ่งมีอำนาจที่ทำการ แทนนายจ้างสำหรับกรณีการจ้างการให้บำเหน็จ นะครับบำเหน็จก็คือค่าตกทอดหรือว่าเงินที่แบบเป็นค่าแบบ อะไรต่างๆที่มันนอกเหนือจาก การลดค่าจ้างหรือค่าเลิกจ้างเว้นแต่นายจ้างจะตกลงกับ ค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้างนะครับมาตรา หกสิบหก นะครับ สอง การเล่ขายหรือชักชวนซื้อสินค้า ซึ่งนายจ้างได้จ่ายค่านายหน้าแก่ จากการขายสินค้าให้แก่ลูกจ้างนะครับ ก็หมายถึงว่าการเล่ขายหรือชักชวนต่างๆเนี่ยซึ่งนายจ้างได้จ้างเนี่ยคือนายจ้าง ได้ว่าจ้างให้นายหน้า ขายสินค้าให้แก่ลูกจ้างนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้น ข้อสาม งานขบวนแห่หรืองานจัดงานรถไฟได้แก่การทำหน้าที่หรือขบวนรถหรืออำนวยความสะดวกแก่การเดินรถ ก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการรถไฟอันเนี้ยแต่กฎหมายข้อนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าในในเล่มนี้เขากำหนดไว้ว่าเป็นแบบนี้นะ ข้อสี่ งานปิดเปิดประตูน้ำหรือระบายน้ำนะครับ ข้อห้า งานอ่านระดับน้ำและวัดปริมาตรน้ำอันนี้จะเกี่ยวกับกรมพวกกรมชลประทานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การประปานครหลวงอะไรพวกนี้ การปิดเปิดประตูน้ำอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่หกงานดับเพลิงหรือการป้องกันงานอันตรายสาธารณะ ตำรวจดับเพลิงมีไหม คิดว่าตำรวจดับเพลิงมีไหม
อืมต้องมีนะ รู้สึกว่าต้องมี
ถ้าเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนมีตำรวจดับเพลิงแต่ปัจจุบันเนี้ยโอนถ่ายไปให้กรมบรรเทาสาธารณภัยแทน นะครับเมื่อก่อนมีตำรวจที่เป็นตำรวจดับเพลิงตำรวจกองปราบตำรวจอะไรเงี้ยเขาก็จะแยกไปเลยทีนี้เขาถ่ายโอนอำนาจไปให้ ในส่วนงานอื่นนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดงานที่มีลักษณะหรือสภาพที่ต้องออกไปทำงานนอกสถานที่ หรือลักษณะโดยสภาพของงานไม่อาจกำหนดเวลาทำงานที่แน่นอนได้นะครับ ข้อที่แปด งานที่อยู่เฝ้าเวรดูแลสถานที่หรือทรัพย์สินอันไม่ใช่หน้าที่ การงานตามปกติของลูกจ้าง อันนี้ก็หมายถึงพวกรปภพวกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่เก้า งานอื่นที่กำหนดในกฎกระทรวงเช่นการเฝ้าดูแลสถานที่ทรัพย์สินราชการทีนี้ อาชีพครูเนี่ยอย่างเช่นอาชีพครูเนี่ยประกอบเมื่อก่อนเนี่ยมันมีให้เข้าเวร เข้าเวรในสถานศึกษาอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่มีแล้วมันยกเลิกไปแล้วนะครับ ต่อไป งานตามข้อสามถึงเก้า ข้อดูให้ดูข้อที่สามถึงเก้าเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลายกเว้นนายจ้างจะตกลงกับลูกจ้างเอง อันนี้ นายจ้างกับลูกจ้างต้องตกลงกันเองนะครับว่าจะมีค่าแรงให้ไหมนะครับ และหากว่าลูกจ้างต้องมาทำงานในวันหยุดหรือวันทำงานล่วงเวลาในวันหยุด กฎหมายกำหนดให้นายจ้างเนี่ยจ่ายเงินโดยเร็ว โดยเรียกว่าค่าตอบแทนในอัตราเท่ากับค่าจ้างต่อหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนกับว่าจ่ายค่าจ้างอะ ปกติเหมือนกับการทำงานในสถานการณ์เวลาปกตินั่นเองนะครับ คล้ายๆ โอ ที แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบข้อยกเว้นกรณียกเว้นนะครับ อ่าต่อไปเปิดไปที่ หน้าหกสิบสองนะครับ การหักค่าจ้าง อ่ามีการหักค่าจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ข้อนี้เราก็ควรฟังไว้เพราะว่าการหักค่าจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ข้อบังคับที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้างหรือการห้ามไม่ให้นายจ้างหักค่าจ้างลูกจ้างไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามซึ่ง ปัญหาที่พบได้โดยส่วนมากลูกจ้างมักจะถูกหักค่าจ้าง เหตุเพราะมาสาย อย่างสมมติว่าเนี่ยเพื่อนเราเข้ามาไม่ทันเวลาอย่างเงี้ย กรณีแบบเนี้ยสมมติว่าครูเป็นนายจ้างเงี้ยครูสามารถหัก ค่าจ้างได้ โอเคไหมอันนี้คือเหมือนสถานการณ์จริงเลยนะมันตรงกับหัวข้อที่กำหนดในการเรียนวันนี้เลยนะครับ หรือผิดกฎข้อบังคับไม่ว่านายจ้าง จะอ้างว่ามีข้อตกลงไว้แล้วก็ตามแต่หลักกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ไม่อนุญาตให้นายจ้างทำได้จะมีเพียงการหักค่า ค่าจ้างตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีกำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบหก ว่า ห้ามมิให้นายจ้างหักค่าจ้างล่วงเวลาคนทำงานในวันหยุดแต่นี่มันไม่ใช่วันหยุดนี่มันคือเวลาราชการปกติถูกไหมครับ อ่าเขาห้าม หักในช่วงเวลาวันหยุด อ่า เว้นแต่หักเพื่ออ่าต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งชำระภาษีเงินได้ตามที่ลูกจ้างต้องจ่ายหรือชำระเงินอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้สอง เงินค่าบำรุง สหภาพแรงงานตามข้อบังคับของสหภาพแรงงานสาม ชำระหนี้ นะครับชำระหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ออมทรัพย์หรือหนี้ที่เป็นเพื่อไปเป็นเพื่อสวัสดิภาพเพื่อลูกจ้างแก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวโดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างนะครับ สี่ เงินประกันตามมาตราสิบหรือค่าชดใช้ ค่าเสียหายให้แก่นายจ้างหรือลูกจ้าง ได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงโดยได้รับการยินยอมจากลูกจ้าง ห้า เงินสะสมตามข้อตกลงเกี่ยวกับกองทุนเงินสะสมเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพการหักข้อที่สอง สาม สี่ และห้า ในแต่ละกรณีห้ามมิให้หักเกินร้อยละสิบ สมมติสิบ หนึ่งร้อยหักได้ไม่เกินสิบบาท สมมติ หนึ่งพัน หักได้ไม่เกินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหักได้ไม่เกินสิบบาท ถ้า หนึ่งพัน เนี่ยหักได้ไม่เกินเท่าไหร่ หนึ่งร้อยถูกต้องโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่งในห้าของเงินที่จ้างลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับตาม กำหนดตามกฎหมายตามจ่าย มาตราเจ็ดสิบเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากลูกจ้าง จากการรายงานดังกล่าวเนี่ยนายจ้างสามารถหักได้ โดยจำเป็นต้องทำเป็นหนังสือให้ลูกจ้าง นะครับลงลายมือ ลายมือหมายหมายถึงลายเซ็นอ่ะการลงลายมือก็คือลายเซ็นนั่นแหละนะครับในการที่ได้รับความยินยอมหรือมีข้อตกลง ไว้ให้ชัดเจนเป็นเฉพาะอ่า ส่วนปัญหาน่ารู้อันนี้ไปอ่านเองนะครับ ต่อไปหน้าที่หกสิบสามผลประโยชน์ตอบแทนอื่นอันนี้ก็ควรจะฟังไว้เช่นกันอันนี้อันนี้เป็นประโยชน์นะครับพวกเงินโบนัสพวกอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ ไปที่หมายเลขหนึ่งเลย เห็นเห็นหมายเลขหนึ่งไหม หมายเลขหนึ่งที่เป็นวงกลมสีเขียวนะครับ ผลประโยชน์ที่เป็นเงินหรือการจ่ายเงินทางตรงหมายถึงนายจ้าง มีการกำหนดไว้กับลูกจ้างและมักปรากฏอยู่ในสัญญาจ้างแรงงานหากว่าลูกจ้างทำงานให้กับนายจ้างได้มากกว่าขั้นต่ำ หรือมากกว่าที่กำหนดไว้เป็นฐานจะมีสิทธิ์ได้รับเงินพิเศษ สมมติว่าเขา ให้ทำงานไม่เกินวันละแปดชั่วโมง แต่เรา ทำงานเกินไปเป็นสิบสองชั่วโมงเกินไปสี่ชั่วโมงใช่ไหมก็อาจจะได้รับเป็นเงินโบนัสซึ่งอันเนี้ยเงินโบนัสตรงเนี้ย มันจะคล้ายๆกับ โอ ที อ่ะแต่ว่าอันนี้จะออกทุกปีหรือครึ่งปีอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับโบนัสก็คือเงิน เงินรางวัลหรือเพื่อเพิ่มแรงจูงใจและประสิทธิภาพในการทำงานของลูกจ้างที่นิยมจ่ายเป็นเงิน นะนิยมจ่ายเป็นเงินนะครับ ซึ่งนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะสร้างหลักเกณฑ์หมายถึงนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะสร้างหลักเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อ พิจารณาการให้โบนัสอาทิเช่นการดูผลประกอบการประจำปีของสถานประกอบการ ผลการประเมินดัชนี ชี้วัดผลงานหรือความสำเร็จของงาน Key Performance Indicator นะครับ เค พี ไอ นั่นเอง หรืออื่นๆตามที่นายจ้างกำหนดโดยจ่าย โบนัสเนี่ยก็มีหลายวิธีเช่นอาจจะเป็น จำนวนเงินเท่าๆกันทุกคน ถือว่ามันมีเงินที่แบบ เงินที่มันเกินขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าวมีห้าคนก็จ่ายห้าคนคนที่ไม่ได้มาทำงานล่วงเวลาก็ไม่ได้รับการได้รับเงินโบนัสตรงนี้โอเคไหมนี่พอเข้าใจใช่ไหมมีมีใครสงสัยตรงนี้ไหมอ่า โอเคครับอันนี้ผ่านไป อ่าเกร็ดความรู้หน้าที่หกสิบสี่นะครับ มาดูตรงที่ ตรงเกร็ดความรู้เนี่ยนะครับ จะสรุปจบตรงที่หน้าหกสิบสี่ นะครับ การจ่ายโบนัสที่สถานประกอบการนิยมทำมากที่สุดคือการจ่ายอย่างน้อยหนึ่งเท่าของเงินเดือนที่ได้รับซึ่งจะนิยมเรียกกันว่าเดือนเช่นบริษัท เอ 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 จำกัดจ่ายโบนัสให้กับพนักงานทุกคนคนละสามเดือนหมายความว่าให้พนักงานในบริษัทนี้ได้รับเงินเดือนเท่าใด โบนัสที่ได้ก็คือนำเงินเดือนเนี่ย มาคูณสาม นะครับสมมติว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณสามก็เท่ากับเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน คูณสามเท่ากับเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน ถูกไหม นะครับ แต่นายดำเนี่ยนายดำสมมติได้รับเงินเดือนเดือนละ หมื่นห้าพัน โบนัสที่นายดำจะได้รับก็คือสิบห้า หมื่นห้าพัน เนี่ยคูณสามเท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน นั่นเองอันนี้คือโบนัสอันนี้เข้าใจนะโบนัสเนี่ยจะมีอาจจะเท่ากับเงินเดือนหรืออาจจะการนำเอามาหารเฉลี่ยกันก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองค่า incentive ก็หมายถึงว่าการ สร้างแรงจูงใจหมายถึงรายได้พิเศษเมื่อลูกจ้างทำงานได้ตามเป้าหมายสมมติว่าครูต้องการเป้าหมายให้เราส่งงานให้ครบหรือเข้าเรียนให้ครบอันนี้คือเป้าหมาย ตามภารกิจนะครับหรือความท้าทายในการทำงานจนได้รับ ผลงานที่ได้รับตามเป้าหมายหรือเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นคือรายได้พิเศษที่อ้างอิงจาก ยอดขายหรือผลประกอบการนะครับ ต่อไปข้อที่สามก็คือเบี้ยขยัน เราจะได้ยินคำเหล่านี้ บ่อยใช่ไหม เบี้ยขยันก็คือเงิน การจ่ายเงินพิเศษเพื่อตอบแทนลูกจ้างที่มาทำงานตรงเวลาอ่า หรืออาจไม่มีการขาดหรือการลาใดๆในรอบเวลาใดๆก็ตามทั้งนี้ แต่คนเรามันก็มีความจำเป็นในการขาดลาอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ถ้าใครที่ไม่ขาดเลยเนี่ยก็อาจจะได้เบี้ยขยันทีนี้การกำหนดอัตราในการจ่ายเงินเป็นสิทธิ์ของนายจ้างที่จะกำหนดขึ้นเองเขาให้นายจ้างเนี่ยเป็นคนกำหนดเอง ต่อไปข้อที่สี่เบี้ยเลี้ยง เบี้ยเลี้ยงเนี่ยอย่างสมมติข้าราชการครูเนี่ยเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเลี้ยงของครูเนี่ยก็จะได้วันละสมมติว่าไปราชการต่างจังหวัดหรือพานักเรียนไปแข่งขันทักษะเนี่ยจะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบบาท เบี้ยเลี้ยงนะเฉพาะเบี้ยเลี้ยงไม่ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ค่าที่พักนะถ้าของนักเรียนก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่ค่าที่พักก็จะเป็นระบบเหมาจ่ายอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ เบี้ยเลี้ยงก็คือเงินพิเศษที่นายจ้าง ให้กับลูกจ้างมักเป็นกรณีที่ลูกจ้างต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆปฏิบัติงานต่างพื้นที่ โดยมากมักมีไว้เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพในการกินอยู่ของลูกจ้าง เบี้ยเลี้ยงก็หมายถึงว่า ค่ากินค่าอยู่อ่ะค่าอาหารค่าอะไรพวกนี้นะครับแต่มันอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจของประเทศต่อไป นะครับ อ่ามาดูที่หมายเลขสองที่เป็นวงกลมสีแดงนะครับ ผลประโยชน์อื่นที่ไม่ใช่เงินหรือการจ่ายเงินทางอ้อมหมายถึง ผลประโยชน์ตอบแทน แรงงานที่นายจ้างหรือการบริการให้แก่ลูกจ้างนอกเหนือจากค่าจ้างอาจเรียกว่าสวัสดิการอ่าอาจจะเรียกว่าสวัสดิการก็ได้ ซึ่งอาจ สามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปดังนี้เช่นอาจจะมีการเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มประจำมื้ออะไรเงี้ยอ่ะ มาครบ เรียนจบปาปาร์ตี้หนึ่งมื้ออะไรเงี้ย ข้อที่สองมีพาหนะรับส่งหรือค่าพาหนะรับส่งเช่นบริษัท ตรงสี่แยกนิคมบริษัทหนึ่งนะครับอันนั้นมีค่าพาหนะรับส่งฟรีตลอดนะครับ ต่อไปบ้านพักหรือค่าเช่าเนี่ยบ้านอย่างเช่นถ้าเป็นข้าราชการครูก็จะมีบ้านพักครูให้ นะครับ มีบ้านพักครูให้มีค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ย นะครับแต่ค่าน้ำค่าไฟอาจจะต้อง ชำระเอง อืมอาจจะต้องชำระเองมีบ้านให้อ่ะ มีที่พักอาศัยให้สมมติว่ามีห้องอย่างเงี้ยให้ แต่น้ำไฟคุณบริหารจัดการเองนะครับ ต่อไปข้อสี่อันนี้สำคัญค่ารักษาพยาบาลของลูกจ้างซึ่งอาจรวมถึงบุคคลในครอบครัวก็ได้หรือการตรวจสุขภาพประจำปีถ้าเป็นข้าราชการ หรือพนักงานราชการ การรักษาพยาบาลมันจะรวมไปถึงคู่สมรส รวมไปถึงบุตร บิดาและมารดาด้วยอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมอ่ามันจะรวมมันจะรวมไปถึงตรงนี้ อย่างสมมติว่า ลูกได้รับสิทธิ เรียนฟรีหรือค่าเรียนในสมมุติว่าเรียนเอกชน อาจจะจ่ายค่าเทอมเพียงครึ่งเดียวสมมติค่าเทอม หกพัน ก็จ่ายเพียงแค่ สามพัน อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นรัฐรัฐบาลด้วยกันก็เรียนฟรี แบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีทุนการศึกษาอะไรต่างๆประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนักเรียนมีไหม ทุกคนมีไหม ประกันชีวิตมีอยู่แล้ว วิไลทำให้อยู่แล้วตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหม ข้อหกการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมเช่น เงินช่วยเหลือกรณีต่างๆเช่นงานศพงานแต่งงานงานบวช อ่าสมมติว่าฟีโน่บวช
อืม
ก็ ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเงินห้อง เงิน
อืม
ส่วนตัวของครูให้เพื่อนให้อะไรเงี้ยใส่ซองให้ใส่ย่ามให้ส่วนพระจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่จะเลี้ยง
อืม อืมพี่สาวเออไม่ได้
อะไรก็แล้วแต่ จะฉันเย็นอะไรเงี้ยฉันบวบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อืม เอ้ย
นะครับ หยอกหยอก
อืม
หรือทุนการศึกษาบุตร ข้อเจ็ดสันทนาการต่างๆเช่นพาไปเที่ยวสัมมนาประจำปีส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่าสัมมนาประจำปีกันนะครับแต่จริงๆก็คือ งานเลี้ยงสังสรรค์นั่นแหละการเล่นกีฬาการทำกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทั้งนี้การจ่ายผลประโยชน์ต่างๆค่าตอบแทนรวมถึงอัตราการกำหนดในการจ่ายเป็นสิทธิของนายจ้างที่กำหนดขึ้นเอง นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ไอ้เงินพิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิทธิ์ของใคร
ของตัวพวกผม ของลูกจ้าง
เป็นสิทธิ์ของใคร
ลูกจ้าง
เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างแต่คนที่กำหนดเป็น
นายจ้าง
เป็นนายจ้างนั่นเอง สิทธิประโยชน์ที่ผู้ที่ได้รับก็คือ
ลูกจ้าง
ลูกจ้างส่วนผู้ที่เป็นกำหนดครูเป็นเจ้าของบริษัทครูก็เป็นผู้กำหนดขึ้นมาเองว่าจะจ่ายแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ศัพท์ ท้ายบทเรียนนะครับอันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ salary ก็คือหมายถึงเงินเดือนนะครับ cost of living ก็คือค่าครองชีพ compensation compensation ก็คือค่าตอบแทน allowance ก็คือเบี้ยเลี้ยง ต่อไป industrial sector ก็คือภาคอุตสาหกรรมนะครับ rights นี่ก็คือสิทธินะครับ เอ่อ decimal ก็คือทศนิยมนะครับอันนี้อาจจะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์ยังไงอาจจะมีการคำนวณเกี่ยวกับฐานเงินเดือนเรื่องอย่างเงี้ย motivation ก็คือแรงจูงใจนะครับ human resource management ก็คือการจัดการ ทรัพยากรมนุษย์นะครับ แล้วก็ the principle of humanist ก็คือหลักมนุษยธรรมอันนี้ก็คือศัพท์ที่ เรามักจะเจอในกรณีที่เราทำงานในสถานประกอบการร่วมกับ พวกนายจ้างที่เป็นต่างชาติอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นหน้าหกสิบห้า ควรควรรู้จักมันไว้ก็ดีนะครับแล้วก็พวกศัพท์ต่างๆค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยนะครับอะไรต่างๆเงี้ย ไม่ใช่คอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันกับคอมมิชชั่นต่างกันนะครับตีความให้ดี โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปหน้าหกสิบหกให้นักเรียนทำ แล้วส่งครูสร้างอัลบั้มแล้วก็ส่งครูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะให้คะแนนตรงส่วนนี้ด้วย
ไม่เกินสามหมื่น
ไม่เกินสามทุ่มเหมือนเดิมโอเคนะครับมีใครจะสอบถามอะไรไหมครับ ยกมือครับเห็นยกมือ อ๋อโอเค อ่าถ้าไม่มีแล้วหัวหน้าห้องเชิญบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ